อืมแล้วตอนนี้มีลูกค้าโหทยอยเดินทางเข้ามาที่ร้านเยอะมากตรงนี้มีความกังวลอะไร
ไม่ ไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าตั๊กกับเบียร์พูดไปในรายการแล้วลูกค้า เซ็ตปีเสียแปดตัว อยากขายคืนรอรับคืน ไม่เป็นปัญหา
อืม
แล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าด้วยตั๊กกับเบียร์เป็นคนที่จริงใจนะคะเนี่ยลูกค้ามาวันนี้มายืนต้อนรับลูกค้า แล้วก็คุยกับลูกค้าทุกท่านอย่างดีที่สุดให้ลูกค้าพึงพอใจมากที่สุดค่ะ
ครับ
หลังจากที่ว่ามันมีข่าวออกไปเนี่ยค่ะทางแม่เนี่ยได้มีการเยียวยายังไงบ้าง
จ่ายเงินปี่เซียะรุ่นแปดตัวของมาครบจ่ายเงินครบไม่หักสักบาทนี่คือว่าสุดแล้วนะ
อืม
เท่ากับขาดทุนตัวเองนะ ยอมขาดทุนเลยนะคะ ถูกไหมการจ่ายเงินครบอะถ้าตีของกลับมายังไงตักขาดทุนแน่นอน อันนี้คือเพื่อลูกค้าที่จะได้กลับมาเชื่อมั่นในตัวเราเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่เอากลับมาได้เลยค่ะเดี๋ยวน้องดูแลให้ค่ะ
ของที่นี่แหละ ค่ะ
อ่าดูได้นะคะว่าลูกค้าก็อันนี้ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ป๋าเบียร์รอรับลูกค้าหมดเลยค่ะ เรามีความจริงใจอยู่แล้วเราต้องการทำธุรกิจต่อ ตรงไหนผิดตั๊กกับเบียร์รับผิดชอบหมดเลย แล้วก็มีความจริงใจ ในการที่ลูกค้ากลับมาเนี่ยจริงๆตั๊กควรจะพักผ่อนนะวันนี้ตั๊กเหนื่อยมาก แต่ตั๊กกับเบียร์บอกว่าโอเคเดี๋ยวเรากลับมาดูแลลูกค้าดีกว่าเพราะลูกค้าค่อนข้างรักและศรัทธาในตัวเรา รับคืนเองดีกว่าวันนี้นะคะน่าจะรับคืนเรื่อยๆอะค่ะจนวันนี้ค่ะ
อืม ครับ
แม่คิดไหมว่าอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่งอะไรเงี้ย
จริงๆไม่อยากไปปักปำใครนะคะเพราะว่า เราเชื่อว่าผลของการกระทำมีอยู่จริงเหมือนวันนี้ตั๊กทำอะไรตั๊กก็ได้รับแล้ว ส่วนใครจะทำอะไรก็มันเป็นผลการกระทำอ่ะ เป็นเป็นเวลาของเขาที่เขาจะได้รับเองดีกว่าเพราะว่าไม่อยากไปคิดว่าเป็นใครหรืออะไรมันจะเป็นบาปกับเราเปล่าๆเผื่อมันไม่ใช่จริงๆเหมือนที่เขาว่าตั๊กเป็นทองปลอมและตั๊กไม่ใช่ทองปลอมอย่างเงี้ย เขาก็เป็นบาปกับใจเขาแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้สองวันที่ผ่านมาตั๊กโดนด่าทองปลอมทุกวันเลยเห็นปะ ทองปลอมแฮชแท็กเอาหน้าตั๊กไปขึ้น คนดังขายทองปลอมทองปลอมอะไรอย่างเงี้ยมันตาตึงอยู่ในหัวตลอดเลยอะ
อืมแล้วหลังจากนี้จะมีการปรับรูปแบบการขายอะไรไหมในโซเชียล
ปรับหมดปรับหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ปรับหมด ปรับหมดนะคะยังอธิบายตอนนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ประชุมกับพนักงานแต่ปรับทั้งหมด แล้วก็ยังจะตั้งหน้าตั้งตาดูแลลูกค้าออมทองลูกค้าผ่อนทองนะคะแล้วก็ดูแลลูกค้าที่สั่งซื้อในออนไลน์ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเหมือนเดิมค่ะ
อืม
หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาค่ะ คนที่เขาออกมา เรียกร้องอ่ะตรงนี้เราจะดำเนินการอย่างไรบ้างอะคะ
เรียกร้องเรื่องอะไรคะ
เกี่ยวกับที่เขาเอามาออกข่าวอะค่ะ ลูกค้าที่ออก
ก็ให้เขาไปดำเนินคดีตามกฎหมายเมื่อกี้ในรายการเบียร์พูดชัดแล้วนะคะว่า ในเรื่องที่ตักผิดให้ดำเนินการคดีตามกฎหมาย เราพร้อมเข้าสู่กระบวนการการยุติธรรมแต่ในเรื่องที่ใครละเมิดสิทธิ์ของตั๊กก็คือไม่ว่าจะเป็นการกล่าวหาว่าทองปลอมแฮชแท็กทองปลอมมิจฉาชีพ ซึ่งหลักฐานเหล่านี้จริงๆอ่ะมันมันมันรวบรวมมาได้หมดแล้วเพราะเรามั่นใจเราไม่ใช่ทองปลอมเมื่อกี้ จี้ทองในรายการแล้วก็เห็นใช่ไหมคะ ว่าของเราของแท้ ซึ่งเราเราถือว่าเราเคลียร์ตัวเองแล้วนะ
จะมีการแบบไปปรับความเข้าใจกับทางคนที่ออกเขาออกมาเรียกร้องไหมอะ
คนที่เรียกร้องนะคะเมื่อกี้มีการขอคืนเงินหนึ่งท่านและอีกที่เหลือต้องการฟ้องร้องอันนั้นอ่ะคงไม่ต้องคุยแล้วเพราะเขาอ่ะเรายกเบียร์เบียร์เบียร์ยกมือไหว้ตักขอโทษในในโหนกระแสแล้ว นะคะแต่ว่าถ้าเขาจะฟ้องร้องหรือเขาจะคืนอ่ะตักคิดว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละท่าน เราไม่อยากไปชักจูงนะคะไม่ไม่ตักไม่ได้เอาเงินฟาดหัวใครนะต้องต้องไม่ใช่บอกว่าเอ้ยรวยแล้วเอาเงินฟาดหัวคือตักไม่อยากชักจูงถ้าเขาจะคืนก็เนี่ยเหมือนคุณแม่เนี่ยคืนก็มายืนคุยกับเบียร์เผื่อวันหลังเขาได้มาซื้อของเราอีกเนาะแล้วก็คืนเราก็ซื้อใจลูกค้าแล้ววันนี้วันหน้าวันหลังเขาเอ็นดูเราเราปรับปรุงตัวดีได้รับความน่าเชื่อถือกลับมาเขาก็อาจจะมาซื้อหรือไม่ซื้ออันนี้ก็ให้เป็นสิทธิ์ของลูกค้าแต่ไม่ใช่บอกว่าเอาเงินไปเท่านี้แล้วเลิกฟ้องตั๊กจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดให้เขาทุกคนเต็มที่ได้เลยค่ะ
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
จ่อฟ้องใครในโซเชียลบ้าง
มีมีตั๊กอยากขอให้ระวังคอมเมนต์นะคะตั๊กอะไม่อยากจะฟ้องไม่อยากจะฟ้องคนเลย แต่ถ้าแบบเหมือนด่าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแบบ ด่ากันทุกวันด่าจนแบบจะให้จมเลยหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่พี่หนุ่นก็จี้ทองแล้วว่าทองตั๊กอะทองแท้ตั๊กไม่ได้เปิดร้านแล้วตั๊กมีหน้าร้านจริงนะคะแล้วก็หยุดไปปั่นว่าร้านจะปิดนะคะร้านไม่ปิด ตั๊กไม่บินต่างประเทศค่ะตั๊กทำงานเหมือนเดิมทุกวันค่ะ เนี่ยให้ดูให้ดูหน่อยนะคะไม่บินต่างประเทศแน่นอนค่ะ
ค่ะสภาพจิตใจแม่ตั๊กตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอาตรงนะคะ ไม่ได้นอนมาสามคืน
ท้อไหมตอนนี้
เมื่อวานอะท้อวันนี้ไม่ท้อแล้ว วันนี้ถือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรกับกลุ่มลูกค้าบ้าง ทั้งกลุ่มที่ในทั้งกลุ่มตอนนี้แล้วก็ในอนาคต เพราะว่าตอนนี้คือยอมรับเลยว่าชื่อเสียงเราไปหมดแล้วอะ
ชื่อเสียงตักเสียหมดแล้วตอนนี้แต่ตักจะสร้างขึ้นมาใหม่และตัก ขอโอกาส ขอโอกาส ในการยืนขึ้นมาใหม่ คิดว่า คิดว่าตั้งใจและจะทำได้ค่ะ แล้วก็ยังจะทำบุญเหมือนเดิม วันนี้ได้ เพื่อนๆได้บนบานศาลกล่าวให้นะคะ ทุกอย่างตักพิสูจน์ตัวเองหมดแล้ววันนี้เหลือแค่รับผิดชอบเรื่องปี่เซียะ ที่เขาขายไม่ได้ราคาใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่อยากจะร้องไห้เลย ก็ยังเดินหน้าทำบุญเหมือนเดิม เร็วๆนี้ไปสร้างวัดค่ะเพราะว่าแบบเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเนาะ วันนี้เคลียร์ตัวเองแล้วก็ไปสร้างวัดแล้วก็ วัดวัดคนยากจนต่างจังหวัดไกลๆเลยค่ะ แล้วก็อาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ในวัดสักสี่ห้าวันค่ะ
พี่ตั๊กครับแล้วในกรณีที่เราเป็นคนที่ไปช่วยเหลือคนไปทำบุญเนี้ยแล้วมันเกิดข้อครหาเข้ามาว่าเราไปทำเอาหน้า
ไม่ถ้าเรามองว่าคนด่าเราว่าทำบุญเอาหน้าเพราะอย่างนั้นเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยถูกไหม บางครั้งบางคนเนี่ย กินส้มตำชามนึงอ่ะเขายังอยากถ่ายรูปลงโซเชียลเลย ถูกไหม บางคนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวันนี้อร่อยมากห้าสิบบาทเขายังอยากถ่ายรูปลงเลยเพราะฉะนั้นใครจะโพสต์อวดอะไรก็ให้เขาโพสต์ไปเถอะบางทีมันเป็นความสุขเล็กๆในชีวิตของเขาเนาะ
ตอนนี้ลูกค้าเก่าๆเนี่ยค่ะได้ทักมาให้กำลังใจแม่คะ
มีมีเยอะลูกค้าลูกค้าทักมาเยอะมันมีแบบตั๊กเข้าใจนะมีคนรักก็มีคนไม่รักทำผิดพลาดก็มีคนตำหนิมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแล้วเราอยู่จุดที่แบบ เหมือนเป็นแบบ แบบยังไงอ่ะอาจจะแบบหนูไม่ได้พูดว่าหนูดังนะอาจจะมีแบบเหมือนคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากจะพูดว่าดังไม่อยากจะสำกลัวคันตัวสำคัญตัวขนาดนั้นเพราะว่า เราก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ
แล้วเรื่องเรื่องขออนุญาตถามเรื่องบ้านของน้องคู่กัน
เรื่องบ้านน้องแมงปอน้องฟูกันนะคะสร้างต่อค่ะตั๊กรับผิดชอบคำพูด สร้างต่อไม่ไม่ต้องมาแวะไปหาน้องขอร้องแบบ คือไม่อยากให้ดึงน้องมาเกี่ยวเลยอ่ะตอนนี้ก็ไม่ได้จ้างน้องเพิ่มแต่บอกน้องว่า ถ้าน้องอยากจะมาพี่จ้างได้แต่ไม่ได้จ้างน้องเพิ่มให้น้องว่างก่อน แล้วบ้านน้องสร้างให้ต่อไม่ไม่ต้องกังวลนะคะสิ่งที่ตั๊กรับปากไว้หรือสิ่งที่ตั๊กพูดว่าตั๊กจะไปสร้างวัด ชนบทวันนี้หรือบ้านน้องผู้กันตั๊กทำครบค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะพี่ๆก็รอดูคลิปตั๊กสร้างวัดแล้วกันเพราะว่าตั๊กถือว่าวันนี้ตั๊กได้เกิดใหม่แล้วได้เคลียร์ตัวเองในเรื่องประเด็นทองปลอมส่วนสคบเดี๋ยวปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายไปค่ะ
ตอนนี้มีความกังวลอะไรไหมเกี่ยวกับสคบครับพี่
ไม่ไม่ไม่ค่ะตั๊กตั๊กบริสุทธิ์ใจตั๊กเชื่อว่าศาลท่านเล็งเห็นถึงเจตนาใดๆก็แล้วแต่เราไม่ได้เป็นคนเลวโดยกำเนิดเนาะ เราไม่ได้เป็นคนคดโกงหรือว่า ไม่ได้เป็นคนแบบ ไม่ดีขนาดที่มันจะให้อภัยเราไม่ได้ เนาะก็ให้ศาลท่านตัดสินแล้วกันค่ะ
อืม
โอเคค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะ
โอเค แม่ตั๊ก
แล้วเดี๋ยวแม่จะกลับมาไลฟ์วันไหนคะเนี่ย
จะกลับมาเริ่มไลฟ์วันไหน
กลับมาเริ่มไลฟ์วันไหนก็อย่างที่แจ้งว่าเดี๋ยวขอไปสร้างวัดก่อนค่ะ
อืม
ก็คือหลังทางวัด
ขอไปสร้างวัดแล้วก็ขอไป ใช้ชีวิตแบบสงบเพราะว่าตักอยู่ในโซเชียลมานานแล้ว อาจจะไปใช้ชีวิตสงบสักห้าวัน